สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่านะครับผมจากคลิป เมื่อวานนะครับที่แซมได้ลงตัว Smart Cab ยกสูงเกียร์ออโต้สีขาว วันนี้ติดจองไปแล้วนะครับผมรวดเร็วทันใจมากๆเลยนะครับผม แล้วแซมมีอีกคันหนึ่งที่แนะนำนะเป็น Smart Cab ยกสูงเกียร์ออโต้คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับปี สิบเก้า คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะครับ อย่างคันเมื่อวานสีขาวเลขไมล์ สองแสนหกพัน ก็ book ไปแล้วเราแซมจะบอกว่าคันนี้ สวยกว่าสีขาวอีกนะครับผม ส่วนตัวแซมมองว่าสวยกว่าอีกนะ เดิมสนิทนะครับสวยกว่าเก็บงานน้อยกว่าด้วยนะ ปี สิบเก้า ครับผม ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคันนี้สวยนะบอกเลยสวย นะ ไมล์ หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน หาร หก ก็ตกเฉลี่ยวิ่งปีละ สามหมื่นหกร้อย กิโลเท่านั้นเองนะ สวยๆเลยนะดูด้านหน้าเนี่ยสวยเลย นี่ มีคันเดียวนะ Smart Cab เกียร์ออโต้สวยๆนี้สำคัญมาเลยนะนี่ ไฟเฟยสวย นะครับผมนี่ เหมือนเดิมนะห้องเครื่องก็ยังเรียวๆอยู่ยังไม่ได้ล้างนะครับผมนะ ฝาก็เดิมๆเช่นกันนะ มาลองไล่ดูทีละจุดกัน รอยอาร์คชัดเจนนะครับเห็นไหม เนี่ยชัดเจนนะนี่ สติกเกอร์ ไม่มีรอยแกะนะครับ แล้วก็นี่ตาไก่นะเห็นไหมเอานิ้วลูบๆไปจะรู้สึกเลยนะครับผม รูคมคมรูกลมกลมคมคมนะ ไล่มาอย่าแนวไล่มา เนี่ยหัวน็อตสวยงามนะครับ แล้วก็ด้านในตัว L นะซอกด้านในเห็นไหมซอกแก้มด้านในไม่มีนะรอยล้ม ต่อมาเรามาดูแก้มซ้าย ชัดเจนนะแล้วก็โลโก้ โตโยต้าชัดเจนนะครับผม สติกเกอร์มอกนะครับนี่ชัดนะแผ่นเพจ ชัดเจนนะครับซ้ายขวาไม่มีรอยย้ำของหัวหมุดนะครับ คานสวยงามนะดูคานสวยมากดูคานเห็นไหมคานไม่เงาเลยนะ แล้วก็ชิ้นคานหน้าเนี่ยถ้าเป็นโดนมีการทำหน้ามาทำคานหน้ามาเนี่ย ถ้าเราเบิกคานใหม่เนี่ยคานมันจะเป็นสีดำยังไงเราทำสีเนี่ยสีมันต้องพ่นอยู่ด้านล่างแล้วต้องสังเกตดีๆนะอันนี้คานเดิมๆนะครับผม หัวน็อตดำนะตัว L ชัดเจนดู mark เห็นไหมตรงไหม ตรงเลยนี่น็อตคานนะ ไม่มีรอยไขเลยนะครับ สติ๊กเกอร์สวยๆนะ ตัว R นี่เห็นไหมตรงเลยฮะนี่หัวน็อตสวย นะครับผม อ่ะดูน็อตคาเนี่ยไหมไม่มีรอยไขนะแล้วเนี่ย ห้องเครื่องสวยๆเลย นี่ สวยงามนะครับ นี่ สวยเลยนะเห็นไหมสวยงามเลยนะครับ ฝาเดิมๆนี่ พิมพ์ปั๊มโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะหัวน็อตสวย ตัว อาร์ นะด้านในสวย แก้มสวยไหมดู เนี่ยสวยๆเลยนะครับผม อืม ตาไก่ต้องมีนะครับซ้ายขวาต้องมีเหมือนกันวะมีไว้เพื่ออะไรเพื่อรองรับตัวจุกยางตัวนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันต้องมีนะรองรับจุกยางตัวนี้นะไม่ให้กับโดนตัวถังโดยตรงนะครับผม เดิมสนิทแจ่มว้าวเลยคันนี้บอกเลย ราคาน่าสนใจด้วยนะบอกเลยนะ ยางปีสองอ่ายางขอบสิบเจ็ดนิ้วนะครับผม ปียี่สิบสี่ด้วยดูยางใหม่สัปดาห์ที่สี่สิบเจ็ดยางปลายปีที่แล้วเอง แน่นๆนะแน่นๆเลย อึ๊บมา ดู อันนี้ไม่คือไม่ใช่สนิมนะครับเป็นขี้ดินนะครับผม ตรงคานล่างนะเป็นขี้ดินนะเนี่ยสวยเลย ดู Smart Cab นะดูสติกเกอร์ก่อนสติกเกอร์ลมยางไม่มีสีพ่นแลบนะไม่มีรอยแกะนะครับผม นี่นะ Smart Cab สวยไหม เนี่ยรางเลิงไม่มีสนิมนะเห็นไหมหัวน็อตที่รางไม่มีสนิมอ่ะดูขาก็ได้ ขาเบรกกับขาคันเร่งมันคือเหล็กถ้ารถจมน้ำสนิมมาแน่นอนหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์นะแก้มสวยไหมดู แก้มสวยมากเลย ดึงเลยนี่ ชัดๆนะ ชัดๆนะชัดๆเลย สวยมากบอกเลย แน่นๆเลยสวย นะอ่ะอีกก่อน อืม อีกฝั่งหนึ่งก็ดึงเหมือนกันนะดึงให้หมดนี่สวยๆสติกเกอร์ต้องมีนะครับที่เตือน หนีบประตูหนีบนิ้วนะอ่ะดู หัวน็อตสวยมาก นี่เบาะแคปใหม่อยู่เลยเห็นไหมดูเบาะแคปยังใหม่อยู่เลยเบาะคนนั่งก็ใหม่เห็นไหม สุดนิดเดียวใหม่มากกุญแจก็ครบอีกรีโมทหนึ่งดอกรีโมทสองดอก แล้วนี่อะไรครับเนี่ย นี่น่าจะเป็นกุญแจรีโมทแคลิบอยป่ะอ๋อล็อกแคลิบอย โอ้มีล็อกแคลิบอยด้วยเจ๋งเลยอะ แต่เหมือนถ่านหมดนะ เดี๋ยวลองดูว่าล็อกได้ไหมนะอ่ะเดี๋ยวลองดู อ่ะดูเลขไมล์ก่อน หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรที่ใช้งานไป ประวัติศูนย์นะ นี่โตโยต้าชัดเจนนะครับ ต้องเข้าศูนย์แล้วนะครับเกินมาแล้ว หนึ่งพัน กิโลนะ ต้องเข้าศูนย์แล้วนะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับเกียร์ออโต้มาตรฐานนะ Eco Mode Power Mode แอร์วิทยุมาตรฐานเลย สำเนาเล่มปีหนึ่งเก้านะครับกระบะบรรทุกแบบมีหลังคานะนี่ สองพันสี่ร้อย ซี หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า อาคเนแคปิตอลเหมือนเดิมนะ แจ่มๆเลย อ่ะ อ่ะ รอยอาร์คชัดเจนรอยอาร์ครอยอาร์คนะครับ อ่ะดูดูคัสซีสิ เนี่ยสวยไหม สวยมากนะ อ่ะดู เนี่ย ถ้อยเสียสวยเลยเห็นไหมแหนบ เพลาต่างๆเนี่ยสวยงามนะ ตัว E นะครับ สองจุดสี่ E เนี่ย Carryboy ตัวนี้มันจะ แตกต่างกับตัวที่แซมเห็นนะ เนี่ยอันนี้มันจะใหญ่แล้วก็จะสำคัญมีที่ปัดน้ำฝนด้วย เนี่ยดู เดี๋ยวเราลองใช้รีโมทอีกละกันนะเดี๋ยวลองดู ตะเข็บสวยไหมนี่ดูตะเข็บสวยมากเลย สี่ อาร์ แล้วก็รอยอาร์คสองจุด ด้านซ้ายก็ต้องสองจุดเหมือนกันนะเห็นไหม สี่ แอล รอยอาร์ค นะ อ่ะ อ่ะ อืม อ่ะ ดูคัสซีสวยมากบอกเลยว่าสวยนะคัสซี อืม เนี่ยดู ดูเพลาสิดำปืดนี่คือยังไม่ได้ฉีดน้ำนะ เดิมๆเลยรถคืนมาเลยนะครับ รอยอาร์คอาจจะไม่เห็นเนาะแต่มีอยู่นะเนี่ยแซวนิ้วลูบๆไปรู้สึกมีอยู่นะ อืม อืมดูต่อ Smart Cab นะ เห็นไหมมีเหมือนกันซ้ายขวาต้องมีเหมือนกันนะ หัวหัวน็อตสวยหัวน็อตสวยนะ หัวน็อตสวยนะเดี๋ยวยานงยาแนวสวย อืม นี่สวยงามนะ แล้วก็เนี่ยเต็มเต็มแน่นๆนะเห็นไหม เดิมสนิทนะครับผม หัวน็อตสวย เดิมทั้งลำนะครับผมบอกเลยเนี่ยบอกแคปยังดูดีอยู่เลย เดี๋ยวลองดูหลังคานิดนึง ในส่วนของส่วนควบคือ Carryboy แซมไม่ได้เก็บงานให้นะแจ้งทุกคนก่อนนะครับผม ไม่ได้เก็บงานให้นะ สวยครับเดิมทั้งลำนะครับคันนี้ แนะนำด่วนๆเลยนะครับใครหา Smart Cab ยกสูงเกียร์ออโต้อยู่นะ น่าสนใจครับคันนี้นะสวยเลย นะมาเดี๋ยวลองดูในส่วนของตัว Carryboy ดีกว่าที่เมื่อกี้เราสงสัยกันว่ามันล็อกได้ไหม เดี๋ยวลองดูซิ อ่ะเดี๋ยวลองล็อกรถกัน อ่ะล็อกได้ไหมเนี่ย อ๋อ ล็อกได้นี่กด มันจะมีเสียงตึกตึก อันนี้คือล็อกละ ล็อกเปิดได้ไหม อ้าวมันก็เปิดได้เนี่ย อ้าวคือยังไงวะเนี่ย เนี่ยมันมีเสียง เนี่ยเห็นไหมได้ยินไหม อ่ะเดี๋ยวลองเอาใหม่ เอาใหม่สิ ล็อกล็อกอะ เปิดได้ไหม ก็ยังได้อยู่เดี๋ยวลองใช้ดิ ใช้ไขเลยแล้วกัน อ่ะล็อกละแบบไขพอล็อกได้เราใช้รีโมทล็อกปลดล็อกได้ไหม อ่ะได้แล้วอ๋อต้องไขก่อน โอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะจะไม่เสียเวลาใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้นะ โอเคครับผมใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมโทรมานะ จอดอยู่ที่โกดังบางนานะคันนี้นะแนะนำเลยนะครับสำหรับ Smart Cab ยกสูงเกียร์ออโต้ปีสิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน กิโลเมตรราคา สี่แสน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผมคลิปนี้ไปแล้วทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ